ด่วนนะครับ ทหารไทย สร้างกำแพงกั้นไม่ให้เขมร ลุกลานดินแดนของประเทศไทยนะครับ ล่าสุดนะครับ คนเขมรนะครับ ขอร้องนะครับ ไม่ให้ทหารไทยนะครับ กั้นกำแพง แยกระหว่างไทยกับเขมรนะครับ ล่าสุดเจ้าหน้าที่นะครับ เอาตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ประมาณ เก้าสิบ กว่าตู้นะครับ เอามาสร้างกำแพงกั้นนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขมรนะครับ ลุกลานเข้ามาในแผ่นดินของไทยนะครับ โอ้โห งานนี้นะครับ คนเขมรนะครับ ประชาชนเขมรก็อยู่อย่างลำบากนะครับ แล้วก็ขอร้องทหารนะครับ ไม่ให้แบ่งแยกดินแดนนะครับเนาะ เนี่ยนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ
นี่คือทีมทหารช่างนะครับ ไม่ได้เล่นกายกรรมขึ้นไปบนสลิงเพื่อที่จะไปล็อกกับตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ค่อยๆทยอยวางทำกำแพงเหล็กกั้นสองแผ่นดิน
อืม
ตอนนี้เนี่ยกองกำลังบุรพาร่วมกับทหารช่างนะครับเร่งติดตั้งตู้คอนเทนเนอร์บ้านหนองจานยาวไปจนถึงบ้านหนองยาแก้วในเขตอำเภอโคกสูงแล้วก็จะมีชุดรักษาความปลอดภัยคอยเฝ้าระวังไว้ด้วยลองดูบรรยากาศนะครับเรียกว่าทำทั้งวันทั้งคืนจริงๆโอ้โหและภาพมุมนี้คือแม้ว่าจะไม่มีเสียงปืนแต่ทหารในพื้นที่เขาบอกว่ายังไงก็ไว้ใจไม่ได้
ค่ะ อืม
มันยังมีความตึงเครียดแล้วตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยลำเลียงมาทางรถไฟนะครับเข้ามาที่อรัญญประเทศแล้วจากนั้นเนี่ยก็เอาเครนเนี่ยยกใส่รถบรรทุกแล้วก็ขนมาเพื่อมาวางตรงบริเวณชายแดนบ้านหนองจานวันนี้ลงมาทั้งหมดเนี่ยประมาณเก้าสิบตู้นะขอขอบคุณเลยการรถไฟเพราะเขาประชาสัมพันธ์ตั้งแต่แรกเลย
อืม
จะทยอยขนตู้คอนเทนเนอร์ของภาคเอกชนเอามาเสริมเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ก็มาทั้งหมด เก้าสิบ ตู้นะคะ โดยขนมาทางการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการขนตู้คอนเทนเนอร์ เก้าสิบ ตู้ เพื่อไปตั้งเป็นแนว โดยมีการบอกว่าขออภัยพี่น้องประชาชน ที่อาจจะได้รับผลกระทบ เนื่องจากว่าเส้นทางการขนส่งมันจะต้องมีการใช้เส้นทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถนนสุวรรณสอน ถนนธนวิถีนะคะ ก็ขอความร่วมมือผู้ที่ใช้เส้นทาง ถ้าไปเจอขบวนรถขนตู้คอนเทนเนอร์ก็ขอให้หลบหลีกเส้นทางต่างๆ คุณผู้ชมแล้วนี่เลยคือภาพที่ให้เห็นเลยว่าคือการรถไฟเขาทำงานกันเป็นทีมจริงๆ เพื่อที่จะขนตู้คอนเทนเนอร์แล้วส่งให้กับพื้นที่ในชายแดนนะคะ
อืม
เพราะว่ามันก็เป็นการเพิ่มเติมเข้ามาพี่โจคุณผู้ชมถ้ายังจำกันได้ ก่อนหน้านี้มีช่วงต้นๆที่มันไม่มีการปะทะเกิดขึ้นคุณกันจอมพลังเคยเอาตู้คอนเทนเนอร์ลงมาแล้ว
ครับ
แต่รอบนี้มันต้องลงมากกว่าเดิม เพราะมันต้องกั้นให้เห็นชัดเจนเลยว่า
อืม
ฝั่งเนี้ยฝั่งไทย ฝั่งคุณฝั่งกัมพูชา แล้วนอกจากนี้นอกจากตู้คอนเทนเนอร์แล้วนะคะ
อืม
ก็ยังมีการทำรั้วทำบังเกอร์เพิ่มเติม คุณผู้ชมจะเห็นภาพหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ การทำบังเกอร์เนี่ยเขาก็ต้องก่อดินก่ออะไรขึ้นมา
ครับ
แล้วมันมีของอย่างหนึ่งที่เขมรเขาทิ้งไว้รถ
อะไร เดี๋ยว
รถคุณผู้ชม
รถของใครเอาให้ดีนะ
รถกัมพูชารถของเขมรจริงๆไม่
อ๋อเขาเขาบริจาคให้เราเหรอเขาสนับสนุนเหรอ
<laughs> เขาทิ้งไปแล้ว
อ๋อ
เขาทิ้งไว้ให้เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่ก็เลยยกขึ้นไปเลยคุณผู้ชมตั้งให้มันเป็นแนวบังเกอร์แบบนี้ค่ะ
ถ่ายลูกกระสุนนะลูกกระสุนโหดูกระสุนลูกกระสุนเนี่ยเนี่ยถ่ายผมที่เนี่ยครับ ผมถ่ายไปแล้วนะ
นี่แหละ อันนี้คือตั้งไปเรื่อยๆนะ แล้วก็จะมีเอาแบ็คโฮค่ะ ขนมาวางไว้บนกองดิน
อ๋อ
ค่อยๆขนมาทำทีละ step เพราะมันจะมีนอกเหนือจากมุมนี้เนี่ยพอตั้งรถขึ้นไปได้แล้ว
ครับ
เขาก็จะให้เห็นชัดๆเลยว่าเนี่ยบังเกอร์ แล้วมีรถของเขมรวางอยู่ข้างบน ให้เห็นชัดๆเลยว่าทำจนเสร็จ ใช้เวลานะคะคุณผู้ชม ไม่ใช่ว่า โอ้โห ชั่วโมงสองชั่วโมงจะทำเสร็จ
อ๋อนี่ไงนี่ไงอยู่ข้างบนแล้ว
นี่นี่เอาไปตั้งไว้ นี่
เออก็ดีนะเป็นอนุสรณ์ไม่เราตอนแรกเราก็คิดว่าได้รับการสนับสนุนจากเจ้าของรถของชาวเขมร
อืม อ๋อไม่น่า เพราะตัวน่าจะไม่อยู่นี่แล้ว เออเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็ทำจนเสร็จ
เออเอาเนี่ยฮะ เออก็ดีฮะอย่างน้อยเอาพวกเศษซากรถพวกนี้มันก็ยังพอกันกระสุน
บังเกอร์เสร็จแล้วนะครับ
กันจรวดได้บ้างถ้ามันมีการปะทะกันนี่ตั้ง
ร่วมใจจากชาวประการ
เด่นเป็นสง่าเลยส่วนทีมงานของคุณกันจอมพลังไม่ได้เอารถเขมรจะมาตั้งนะครับ
ผมเป็นป้อมยิงนะครับ กำบัง นะครับ รถคันนู้น
แต่กำลังเตรียมเอา
เดี๋ยวเหตุการณ์ตรงนี้นะครับจะต้องรีบมุฟกลับภายในห้า
เสาธงชาติอย่างดีเลยจะมาปักที่บ้านหนองจาน
ห้าโมงเช้านี้นะครับก่อนเที่ยงเนี่ยทหาร
ในพื้นที่โคกสูงจังหวัดสระแก้ว
ไปแล้วครับ พุ่งไปแล้วครับ
นี่ฮะคุณผู้ชมครับ
พุ่งสู่บ้านหนองจาน
มันต้องประกาศให้รู้
เห็นไหมข้างหน้า
แล้วต้องสูงเด่นเป็นสง่าให้เห็นมาทั้งสองแผ่นดินเลย
นั่นคืออะไร ทราบดีอยู่แล้วล่ะ
ว่านี่คือ
ไปแล้วครับ
บ้านหนองจานย้ำนะฮะไม่ใช่จกเจย
พุ่งไปแล้วครับ พุ่งสู่บ้านหนองจาน
บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว
นั่นคืออะไร ทุกคนทราบดีอยู่แล้วล่ะตอนนี้เราจะเอามันเข้าไปปักด้านในนะครับเพราะว่าเราเนี่ยได้ทำบังเกอร์เสร็จแล้วตอนนี้ครับกี่โมงเนี่ยตอนนี้เจ็ดโมงนะครับเจ็ดโมงสิบห้านาที
แปดโมงเคารพธงชาติ
แปดโมงเคารพธงชาติซะด้วยอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาธงเข้าไปด้านในครับนะไปไว้ที่บังเกอร์เรานะก็เป็นตามธรรมเนียมครับเราสร้างบังเกอร์มาหลายอันแล้วแล้วก็แต่ละอันเนี่ยก็จะปักธงชาติไทยเอาไว้นะครับซึ่งธงนี้จริงๆก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรไว้หรอกไปขอตำรวจตชดเขาเพราะตำรวจตชดเขาเมื่อกี้ก็อยู่ในบังเกอร์ที่ผมสร้างไว้อันนึงก็เลยยื่นหมูยื่นแมวกันนะครับอ่ะอันนี้คือบังเกอร์ผมตอนนี้ครับสวัสดี นี่ครับ ยังอยู่ตรงนี้ครับยังอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหม รอปักครับรอปัก เรียบร้อยเดี๋ยวพอมันเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวจะปักให้ทุกคนดูครับผมอ่าทุกคนกดติดตามไว้ครับเดี๋ยวจะเอาภาพให้ทุกคนได้รับชมนะจ๊ะติดตามไว้ครับบ้านหนองจานครับ
นี่แกก็ลุยเต็มที่จริงๆนะ
ใช่แล้วตรงนี้คือมันจะผ่านจุดตรวจที่ สี่สิบอะค่ะพี่โจคุณผู้ชมเราก็เข้าไปทางเส้นถนนที่มันใกล้ๆกับตรงหนองจานตรงนั้นแหละนี่เราพี่กันเขาไปเป็นประจำเส้นทางจำได้เลยแล้วสุดท้ายก็เนี่ยแหละเป็นธงจากพี่ตชดที่บอกว่าขอไปปักหน่อย
ครับ อ่าจำได้ ครับ อืม อ๋อ
ปักให้มันเห็นชัดๆไปเลย
อ๋อ
ว่าของของเราที่ของเรามันก็เป็นที่ของเราเนี่ยแหละคุณผู้ชม
ใช่ แล้วมันมีคือตอนนี้ต้องพูดเรียกได้ว่าแบบนี้คือปืนเสียงปืนมันสงบลงแล้ว
อืม
ชาวบ้านก็เริ่มทยอยกลับเข้าพยายามจะใช้ชีวิตให้มันเป็นปกติ
ค่ะ
บ้านหลังหนึ่งกลับไปบ้านแต่ไม่มีบ้านให้อยู่นะฮะ
อืม
ลองดูภาพคือมันเป็นดูขอดูสภาพซากบ้านวันนี้ก่อนก็แล้วกัน
ค่ะค่ะ
คือเป็นบ้านของพี่ติ๊กพี่ติ๊กคุณอนุพงศ์กันหนองฮะ
อืม
แกพาไปดูเลย บ้านแกเหลือแค่นี้จริงๆช่วงที่ยบอ่ะ มันเหลือแค่นี้จริงๆแล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณผู้ชมยังจำภาพจากกล้องวงจรปิดวันที่เกิดเหตุคือยี่สิบสองธันวาคมได้ทีมงานลองเปิดดูนะฮะเขาบอกว่าโอ้โห วันนั้นพี่ติ๊กไม่อยู่แต่สภาพบ้านพอกลับมาดู
อืม
ไม่มีบ้านให้อยู่จริงๆแล้วเนี่ย รับวันใหม่กับเศษซากของบ้านแต่แก ทัศนคติดีมากนะเห็นบอกว่าแกเปิดประตูเพื่อรับสิ่งดีๆเข้ามาใช่ไหมไอ้สิ่งที่มันไม่ดีก็ให้มันผ่านไปของปีที่แล้ว
ใช่ ใช่ก็คือวันนี้เป็นวันปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็เลยบอกว่าเอาแหละบ้านจะพังก็แล้วแต่แหละขอเปิดประตูบ้านเอาไว้เพื่อที่จะรับโชคในวันปีใหม่ถึงจะไม่มีบ้านอยู่แล้วแต่อย่างน้อยก็ได้เปิดรับสิ่งดีๆเพราะที่บ้านเองก็เอาตรงๆนะพี่โจคุณผู้ชมปีนี้ก็ไม่ได้จัดงานปีใหม่หรอกตอนแรกก็กะว่าเดี๋ยวจะตกแต่งบ้านให้สวยๆเลย
อืม
จะได้ฉลองปีใหม่ด้วยกันนี่
ก็นี่ไงนี่ไงนี่ไงวัน
หมาวิ่งเนี่ยอันนี้คือภาพเก่านะตอนวันที่ยี่สิบสองนะ
อ๋อ
แล้วสภาพบ้านเขาที่สวยๆเลยอ่ะพี่โจคุณผู้ชมที่คนผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเขาชอบถ่ายรูปกันไง
อ๋อ
ที่วิ่งในวงจรปิดเนี้ยวันนี้น้องจ๋าก็เห็นพร้อมกับเจ้าของบ้านเพราะมันก็นั่ง
อืม
อยู่ตรงนั้นแหละตรงเศษซากบ้านที่มันเละมันพังอ่ะ
มันยังอยู่ดีใช่ไหม
อยู่ดีแล้วน้องก็ยังคงงงอยู่ว่าตอนนี้บ้านไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะ
อืม
เออคุณผู้ชม
อ้าวลองฟังทางพี่ติ๊กดูฮะซึ่งวันนี้เนี่ยแกบอกว่า
อืม
อย่างน้อย ได้เก็บซากบ้านเปิดประตูรับสิ่งดีๆเข้ามา แล้วหวังว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มันจะเป็นปีที่ดีสำหรับตัวเอง
ก็เลยวันนี้ก็เลยกลับมาดูบ้านก็พอดีประตูมันเปิดไม่ได้ก็เลยเปิดประตู รับโชคในวันปีใหม่ลุงซานต้ายังอยู่เลยครับก็ว่าจะจัดปีใหม่กันอยู่หน้าบ้านสุดท้ายก็ไม่ได้จัดก็พังเออก็กินข้าวเย็นกันแล้วก็นอน ก็มีเด็กๆเขาก็อยากฉลองกันนิดหน่อยแค่นั้นเอง อาจจะยังไม่เก็บครับก็เดี๋ยวรอ หน่วยงานรัฐเข้ามาประเมินว่าจะเยียวยายังไงก็
โอ้โหแต่ถ้าเป็นเรานะ
อืม
เราทำใจไม่ได้นะ
ค่ะ
คือยังไงก็ต้องเก็บต้องเคลียร์แต่ก็เข้าใจแหละในมุมของพี่ติ๊กเองแกก็บอกว่าเดี๋ยวก็คงต้องต้องมีเจ้าหน้าที่มาประเมินเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องบ้านพังทั้งหลังเสียหายบางส่วนอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินเยียวยา
ใช่ อืม ใช่ใช่ อืมรวมไปถึงเรื่องของประเมินพื้นที่หน้าบ้านด้วยเพราะว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ยังอยู่หน้าบ้านอยู่นะคะพี่ติ๊กก็บอกว่ายังไงฝากบอกภาครัฐหน่อยว่าให้รีบเข้ามาจัดการเพื่อจะได้เข้ากลับมาซ่อมแซมบ้านให้ได้แล้วในขณะเดียวกันการเคลียร์พื้นที่ยังคงเคลียร์หลายจุดคุณผู้ชมโดยเฉพาะพื้นที่ของอำเภอตาพระยาซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็มี
ครับ
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ระดมยิงเข้ามาแล้วการเคลียร์พื้นที่เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องใช้เวลาค่ะเพราะว่าต้องเคลียร์พื้นที่ในหมู่บ้านก่อนให้ประชาชนได้กลับเข้าบ้านโอ้โหลูกขนาดนี้พี่โจ๊ก
โอ
อยู่ตรงถนนหน้าบ้านตรงนี้เลยเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าดูอันเนี้ยมันทำงานสมบูรณ์แล้วหรือยังสรุปสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับลูกนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องใช้เครนค่ะผูกกับส่วนหางของจรวดแล้วดึงขึ้นจากถนนแล้วเจ้าหน้าที่
้
อี โอ ดี เขาก็ย้ำบอกว่ามันไม่ได้มีแค่จุดนี้จุดเดียวหรอกฝากบอกพี่น้องประชาชนหน่อยถ้ามันไปเจอว่ามีวัตถุต้องสงสัยให้แจ้ง อี โอ ดี หรือว่าทหารรวมไปถึงผู้นำชุมชนนะเพราะว่าในจุดของอำเภอตาพระยาเจ้าหน้าที่เองยังคงปฏิบัติหน้าที่ตรวจตราเพื่อความเรียบร้อยและให้ประชาชนกลับเข้าบ้านได้
ครับ เหมือนกับที่หนองหญ้าแก้วเลยเอาทีมงานลองเปิดไปดูหนองหญ้าแก้วเนี่ย เจอพื้นที่ที่มันเป็นโซนปลูกหญ้าไว้เลี้ยงวัว
อืม
หัวรบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกลงมาเป็นหลุมบัลล่มเลย คือตัวจรวดก็ยังอยู่ในหลุมนะฮะชาวบ้านเขากลัวจะไม่ปลอดภัยไม่กล้าอยู่กลัวว่ามันยังทำงานไม่เสร็จไม่สำเร็จยังระเบิดไม่ครบเนี่ยก็เลยต้องประสาน อี โอ ดี มาสรุปพอเจ้าหน้าที่มาดูอ๋อระเบิดหมดแล้วก็ยังดีนะฮะเหลือแค่การเก็บกู้ซากมันขึ้นมาเท่านั้นเองซึ่ง หลังจากนี้เนี่ยคงต้องให้เวลากับเจ้าหน้าที่เพราะว่าคิวแน่นมาก
อืม
คิวแน่นจริงๆว่าเดี๋ยวไล่ทีละจุดทีละจุดเพราะอย่าลืมนะช่วงที่มีการปะทะกันหนักๆเนี่ย
อืม
คือมันปูพรมถล่มใส่ชุมชนเลยแล้วถามว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับติดตามการรายงานสดนะครับจากน้องโป้งสุวิพัฒน์นะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วในวันปีใหม่ชาวบ้านที่นั่นเป็นยังไงบ้างเชิญครับน้องโป้ง
หลังสถานการณ์ชายแดนจังหวัดสระแก้วเริ่มคลี่คลายและชาวบ้านบางส่วนก็ได้เดินทางกลับเข้าบ้านไปอยู่กับครอบครัวกันแล้วนะครับแต่สำหรับเจ้าหน้าที่ทหารทุกนายก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ปักหลักอยู่ในพื้นที่และเร่งติดตั้งตู้คอนเทนเนอร์นะครับเพื่อป้องกันการรุกรานจากกัมพูชาแม้ว่าในวันนี้จะเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยครับ
อืม
แล้วก็บอกให้ตลอดไม่ต้องห่วง ครับครับ เมื่อกี้เห็นพี่ก้มกราบเลย
คิดถึงไหมแม่แม่คิดถึงบ่
ซึ่งวันนี้เข้าสู่วันที่ห้าแล้วที่ตลอดแนวชายแดนนะครับได้หยุดการปะทะลงไปหลังจากการเจรจาหยุดยิงของไทยกัมพูชานะครับทำให้หลายครอบครัวที่ต้องอพยพออกไปก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้ก็ได้ทยอยพากันกลับเข้ามาในบ้านกันบ้างแล้วแต่สำหรับเจ้าหน้าที่ทหารแนวหน้าทุกนายนะครับก็ยังคงปักหลักและผลัดเปลี่ยนกำลังนะครับเข้าไปแนวหน้าอย่างต่อเนื่องเพื่อสถาปนาที่มั่นนะครับรวมทั้งเพื่อเร่งติดตั้งตู้คอนเทนเนอร์จำนวนมากทั้งในพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วรวมถึงในส่วนของบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาให้เบ็ดเสร็จนะครับหลังจากเราสามารถยึดทั้งสามพื้นที่คืนมาได้ก่อนการเจรจาหยุดยิงซึ่งขณะนี้นะครับเราสามารถนำตู้คอนเทนเนอร์ไปติดตั้งทั้งในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วได้แล้วกว่าเจ็ดสิบห้าตู้นะครับระยะทางรวมกว่าสี่ร้อยห้าสิบเมตรและขณะนี้นะครับยังอยู่ระหว่างการดำเนินการที่จะนำตู้คอนเทนเนอร์อีกสิบห้าตู้นะครับไปติดตั้งที่บ้านคลองแผง ทำให้ในวันนี้นะครับครอบครัวของทหารกล้านายหนึ่งในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วนะครับได้เดินทางเข้ามาเยี่ยมและทันทีที่ทหารนายนี้นะครับได้พบกับแม่นะครับก็ได้เข้าไปสวมกอดและก้มกราบเท้าพร้อมกับร้องไห้ออกมาด้วยความซาบซึ้งนะครับเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่มีการปะทะกันเมื่อวันที่แปดธันวาคมที่ทั้งคู่ไม่ได้เจอกันนะครับซึ่งผู้เป็นแม่ก็บอกกับทีมข่าวนะครับว่าดีใจอย่างมากนะครับที่ลูกชายปลอดภัยและวันนี้ได้เจอลูกเพราะทันทีที่เราสามารถยึดบ้านหนองยาแก้วคืนมาได้นะครับลูกชายก็โทรกลับมาบอกว่าปลอดภัยดีในทันทีและช่วงแรกที่มีการปะทะกันนะครับก็ห่วงลูกชายอย่างมากเลยพยายามจะไม่ดูข่าวเพราะว่ายิ่งดูยิ่งเครียดครับแต่ที่ผ่านมาก็จะขอให้ลูกชายนะครับแคล้วคลาดอยู่ตลอดและพอได้เจอกันในวันนี้นะครับก็ภูมิใจในตัวลูกชายอย่างมากแต่ก็ยังอดห่วงไม่ได้อยู่ดีครับเพราะว่ากลัวว่ากัมพูชาจะมีการปะทะแล้วยิงเข้ามาอีกครับ
ก็บอกให้ระวังตัวนะสู้สู้ ถ้าเราอาชีพเรามาทางนี้จะห่วงมาก ลูกชายคนโต ตอนที่เขาทำงานไม่ได้คุยเลยเนี่ยเพิ่งหยุดนี่แหละได้คุยก็บอกไม่ต้องห่วงเขาปลอดภัยดีดีใจด้วยที่ลูกไม่เป็นไรสบายใจหน่อยนึงแต่มันก็ยังไม่เต็มร้อย ก็เอาอันนี้แหละขอพอให้พรนะให้ข้อนี่แหละให้ปลอดภัยไปอยู่ไหนก็ให้ปลอด
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าในพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะครับนอกจากการที่เจ้าหน้าที่ทหารต้องนำตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมดนะครับไปติดตั้งเพื่อป้องกันการลุกลามจากกัมพูชาแล้วขณะนี้ทหารช่างนะครับก็อยู่ระหว่างการดำเนินการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่กัมพูชาเข้ามารุกรานกว่า สี่สิบ ปี ซึ่งขณะนี้นะครับก็คืบหน้าไปแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับและนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดแนวชายแดนจังหวัดสระแก้วขณะนี้ครับ
ขอบคุณนะครับน้องโป้งสุวิพัฒน์